บุ้ย ซ้ำเด็กน้อยนะครับตัวนี้
เกือบกิโล
โอ้ย
ใหญ่
ใหญ่แห้งนะครับใหญ่แห้ง
เอาไปอยู่พูด
อยู่ผลนะครับแยกย้าย
ปลาก็ให้จับมือเดียวใช่ไหมน้องรุด
จับปลาสองมือ
จับสองมือ <laughs> พอดี
<laughs> จับปลาสองมือนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพระพี่พระน้องนะครับมาเยี่ยม พี่โผนเพิ่นอีกท่านนึงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มา จริงๆเรา อ่ามากินปลาน้ำเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมากินปลาน้ำเพิ่นเพิ่นส่วน
คิดฮอดกัน
เพิ่นคิดฮอดนะครับเพิ่นว่าบ่าวรุดมากินข้าวน้ำแหน่เพิ่นนะนะครับผมก็เลยได้มานะครับเป็นจังได๋ซุมื้อนี้ครับเห็นว่าเอาลูกชายมาต่อ มาต่อช่วงนะครับ
กระเทียมเตรียม
ครับ
คนเฮา มัน มันเฮ็ดตลอดไปมันคงเป็นไปบ่ได้น้องรุด
ครับ
ว่า เรี่ยวแรงเรามันก็สิน้อยลง
ครับ
อายุมันก็มี น้อย
ครับ
<laughs> กันมองกลับ
ครับ
เป็นคนมันก็ต้องมีคนดูแลต่อไป เขาสิเก่งบ่เก่งเราก็มาฝึกเอาหั้นแหละ
อ๋อให้เขามามาเรียนรู้ให้เขามาเรียนรู้
แม่นครับ แม่นเขามาเรียนรู้
ครับต่อจากอ่าช่วงเฮาเนาะ
เกิดเราบ่ไหวล่ะ
นะครับต่อ ครับต่อจากช่วงเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นบ่ล่ะ ให้เขา สานต่อในอนาคต
ครับ ครับ ตัวนี้คือเฮากะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยไป
ครับกะกะสมใจอยากว่า เฮ็ดเพื่อ คนรุ่นใหม่คนต่อไป
แม่น
นะครับเฮาเป็นคนสร้างไว้ให้เขานะครับสร้างไว้ให้เขานี่ครับพ่อแม่พี่น้องคอกงัวเพิ่นนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องนะครับขอมาเบิ่งคอกงัวเพิ่นงัวเอาไปจังไดก่อนมื้อนี้ไปทางไหนเอาไปทางไหนมื้อนี้
มันมิติใหม่น้องรุด
ครับ
ล้อมไฟคือชาวบ้าน
โอ้โห
มันสบาย
สบายคือเขาว่าบ่
ขั้นเทพเด้อ
เออ
ต้องเอาแบบขั้นเทพ
ครับ
น้ำก็บ่ต้องหิวเคียนก็บ่ต้องเคียน
อ๋อ ครับ
เออ เคียนก็หมายถึงบ่แม่นว่าไม้เด้อ
เออ
เคียนงัว
ครับง่ายรักง่ายรัก
แม่น
เปลี่ยนกกหลักนะครับ
เขาเอิ้นเคียนเคียนงัว
ครับ ครับเปลี่ยน
แต่ก็ปล่อยไป คือจั่งเข้าท่าตั่วล่ะ
เออจักไรพื้นที่ของเฮาที่เฮาปล่อยอยู่
รอบมันรอบเบิดก็น่าจะเกือบสามสิบอยู่ดอก
ตีไปประมาณสามสิบไร่เนาะ
ก็รอบ เฉพาะลวดก็ เกือบพัน
อืม
ต่อลวด
ครับ
สิบกว่า สิบ สิบสามกิโลมั้ง
สิบสามกิโลนะครับกิโลหนึงนี่สิซอเอ่อสิประมาณ ประมาณไร่เคิงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คิดเบิ่งว่าสิบสามกิโลก็ตีไปถึงสามสิบล่ะครับ
ควายควาย ไปซื้อมาตอนแรกซื้อมาสิบโลมัน
ครับ
ซื้ออีก
โอ้ข้อข้อดีของการล้อมรั้วไฟฟ้าก็ คือเพิ่นได้ย่างกินเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ
แม่นครับ
นะครับแล้วก็เบาแรงของเราเราบ่ได้ไปเบิ่ง นะครับบ่ได้ไปไปเบิ่งบ่ได้ว่าต้องย้ายหลักย้ายหยังนะครับเพราะว่าเพิ่น
<laughs> ดีดี
ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับดีนะครับเพิ่นว่า ก็มิติใหม่ของการเลี้ยงงัว เพราะซุปีเฮาสิก่อนบ่ได้จัดการแบบนี้เนาะ
เราต้อง เราต้องหิ้วถังน้ำมาให้มัน กินอยู่ตลอดนะ
อ๋อ
อย่างน้อยก็สองรอบ
ครับ ตัวนี้บ่ได้หิวบ่แม่นหยังได้เฮามีสา
สระน้ำ
มีสาน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นมีสาน้ำเพิ่นลง
สระ ปล่อยปล่อยมีหญ้ากินแล้วก็ต้องมีน้ำนำ
มีน้ำนำนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องถังทอนะครับทอนี่ทอนี่เอาไว้เฮ็ดหยังก่อนครับนี่ทอนี่ในคอกงัวเฮา
เอาไว้ให้ สุมไฟให้งัว
สุไฟให้งัว
แต่ว่าจริงๆเขาให้เอาแกลบแหละแต่ว่า ของผมมันมันหาแกลบบ่ทันน่ะ
ครับ
ฟืนอยู่ไกลก็ยัดใส่
โอ้
มันร้อนแรงไปหน่อยหนึ่งมันก็ บอกแตก
ปอกแตก ตัวนี้คืออ่า หลายๆคนเนาะไปเอาไปแบบอย่างใดนะครับคันคันใส่ท่อจังซี่นะครับเพิ่นว่า
มันควบคุมพื้นที่เนาะ
คัน เอ่อก็ดีอย่างหนึ่งก็คือควบคุมพื้นที่บ่ให้ไฟกระจายไปหม้องอื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสามารถอ่ากำหนดไฟนะครับให้
ไป
ให้อยู่กับคอกงัวได้นะครับก็คือการเอา เอาท่อนะครับเอาปอกนะครับมา
วางใกล้ๆได้
มาว่างไกลๆนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าเอามาก่อไฟใส่นี่เลยนะครับ
นะ แต่ถ้าใช้แกลบมันสิดีกว่านี้
แต่ว่าคันใส่แกบดีกว่านี้แม่นบ่อ้าย
แม่นครับ มัน ไฟมันสิบ่ลุกแรงนะ
อ๋อ
มันก็สิอยู่ได้ทน
ปอกก็สิอยู่ได้ทนท่อนี่สิอยู่ได้ทนเนาะ
ท่อก็ได้ทนไฟไฟก็อยู่ได้นาน
ครับ
มันสิอาจจะ เย็นถึงเช้าก็ ก็ก็ไฟก็ยังมีมีมีควันนะคันแกลบ
อ๋อมีควันอยู่
แต่ฟืนนี่มันเบิดเร็ว
อืม
มันอยู่ที่ความพร้อมนะเนาะแต่จริงๆมันน่ะแกลบ
ครับ
สิดีกว่าอยู่
แกบเนาะนะครับแต่ว่าหลายๆคนมันก็เอาขี้งัวได้ถมอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นเขาเขาใส่เป็นเป็นสองชั้น
อ่านะครับเพิ่นซุม
บางคนก็ใส่ใบยูคาลงไปเลย
แม่นครับบางคนนี่คือ ก่อไฟแล้วเพิ่นก็เอาขี้งัวถมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขี้งัวกบเฮ็ดให้มันควันไล่ยุงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันบ่มีแกบเด้อนะครับอันนี้ขออนุญาตแนะนำ นะครับว่าให้ใส่ ขี้งัวแห้งนะครับขี้งัวแห้ง นะครับไปถมเพื่อจะลดไฟลงนะครับลดไฟลงแล้วก็ อ่าไฟก็สิอยู่ได้นานนะครับสมมุติว่า
ในหน้าเนาะ
ในแม่นครับสมมุติว่าบ่มีแกบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวนะครับต่อจากนี้ ไป หาน้องคิวนะครับน้องซึ่งลูกชายเพิ่นนะครับ มาเฮ็ดเกษตรคือพอนะครับมาเฮ็ดเกษตรคือพอนะครับเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นนะครับว่า อ่ามาเฮ็ดแล้วเพิ่นรู้สึกจั่งใดแหน่นะครับกับการมาเฮ็ดเกษตรแบบนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องคิวครับผมแนะนำตัวมึงครับชื่อจังไหนนอ
ครับ ชื่อคิวครับ คันชื่อจริงก็บำรุงศักดิ์ครับ
ครับ บำรุงศักดิ์
แม่นครับ
ครับผมนี่คือน้องคิวเนาะอ่าออกจากงานมาเฮ็ดเกษตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแนวคิดจังไหนนอนี่จังจังไหนมาเฮ็ดนี่เนาะ
คันเทื่อแรกที่ว่า คิด คิดว่ามาอยู่พี้ก็คือ กะว่ามาช่วยพ่อครับ
ครับ
มาช่วยพ่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปแล้วครับ เพราะว่าพ่อก็อายุหลายแล้วครับ
อ๋ออันนี้คือเฮาเฮาคิดว่าเฮามาซอยงานก่อนช่วงนี้
แม่นครับ
อนาคตวางไว้จังไดครับกับการเฮ็ดมาเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ก็สิเฮ็ดต่อไปเรื่อยเรื่อยแหล้วครับ คันอิหยังมันเติมได้แหน่ก็เติมไปครับ
เติมเลย
เพิ่มเติมพวกบ่อปลา เฮ็ดเพิ่มก็ว่าสิเฮ็ดคือในฟาร์ม
ครับ
นี่ล่ะครับ ก็คือขุดบ่อไว้แล้วล่ะ ก็เหลือสิว่าสิเอาหยังลง
อ๋อ
ก็อาจสิเฮ็ดบ่อกุ้งเพิ่ม เพราะว่าบ่อเดียวน่าสิบ่ บ่พอดอกครับ
บ่
คันส่ำเจ้าของกินก็น่าสิหลายล่ะครับ
อ๋อคิดว่า
เพราะว่าเจ้าของมักครับ
อ๋อมามากินกุ้ง
แม่นครับ มักกุ้งเต้นแรง
มากุ้งเต้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นก็เลยว่าจะเพิ่มบ่อกุ้งนะครับบ้านนี้จากที่พ่อเฮ็ดไว้นี่น้องคิวเฮ็ดว่าคิดคิดว่าได้ผลผลิตอีหยังหรือยัง
คันได้มันก็สิมีปลานี่ล่ะครับ ได้แน่แน่
ครับ
เพราะว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้แต่แรกครับ ปลา กบ
ครับ
ก็สิมีสองอย่างที่พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้แต่แรกก็ปลากับกบนี่ที่ได้แท้แท้ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สิเป็นพวกกล้วย พวกอิหยังที่ปลูกไว้นี่ล่ะครับ
ครับบัดนี้งัวเด้บัดนี้งัวเป็นจั่งใดน้องงัว
งัวตอนนี้ก็หลายแล้วครับ ก็สิมี
ครับ
เดี๋ยวจักหน่อยก็ออกลูกอีกตัวหนึ่งครับ
จักหน่อยก็ออกลูกเนาะ
แม่นครับ
นะครับ
ตัว เดี๋ยวก็สิมีเด็กออกมาอีกแล้ว
ครับเดี๋ยวพาครับพ่อพี่น้องเนาะลงไปอ่าหาอาหารนะครับพ่อพี่น้องครับหาอาหารเพื่อจะมากินเที่ยงนะครับเพราะว่าอยู่นี่นี่คืออ่าเพิ่นว่าเพิ่นสั่งแหล่งอาหารนะครับสั่งแหล่งอาหารไว้นะครับเราก็สิไปหาอาหารเพื่อสิมากินเที่ยงกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าสิได้บ่มื้อนี้นะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า
มันต้องได้แหล้วครับ
<laughs> ต้องได้เนาะ
บ่อึดแล้วครับ
เออต้องบ่อึดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากที่อ่าเบิ่งคอกงัวเพิ่นแล้วนะครับเฮาก็มาเบิ่งแหล่งอาหารนะครับที่น้องคิวเพิ่นเฮ็ดไว้อ่าพื้นที่หม้องนี้ที่เฮาเฮ็ดนี่เฮาตั้งใจให้เป็นหยังครับน้องคิว
เฮ็ดเป็นระบบนิเวศไปเลยครับ เลี้ยงหลายหลายอย่างครับ
ครับ
ก็สิมีกบ มีหอย
ครับ ครับ
แล้วก็สิมีกุ้ง เลี้ยงกุ้งนำ
อ๋อ
แล้วก็มีปลาครับ
ครับตัวนี้คือ
ให้มัน หากินกันเอง
อ๋อคือคือเฮาเฮ็ดเป็นระบบนิเวศของเขาเลย
แม่นครับคือจั่งธรรมชาตินี่ล่ะครับ
ข้อดีของเฮ็ด อ๋อคือทางธรรมศาสตร์ข้อดีก็คือเฮาบ่ได้ให้อาหาร
แม่นครับ ก็อาจสิโดนโดนให้แหน่ครับ
ครับ
มัน มันบ่เปลืองเงินปานใดครับให้มันหากินกันเอง
อ๋อ ครับ
ระบบนิเวศหมุนเวียนนะครับ
ระบบนิเวศหมุนเวียนเนาะ บอกมีกบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีกบกบเพิ่นอ่าตัวใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็อ่ากุ้งหอยปูปลาคือครบเลยหลายอยากกินหยังก็ได้กินนะครับในภาวะที่ที่น้ำเมิดเนาะหลายๆคนก็สิบ่มีหม่องกินเด้นะครับต้อง
แม่นอยู่ครับ
เอ่อต้องหากินหาอยากนะครับคันว่าสิกินกบกินปลากินหยังก็สิยากแน่แต่ว่า
เบิดช่วงเขาก็หากบกันบ่ได้แล้วครับ
อืม
เราก็บ่ยากเดะครับ ก็ลงมาจับเอา
แต่ว่าคันเฮาอยากเฮาก็มาจับเอา
แม่นครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งก็จังบ่ค่อยเห็นเด้น้องคิว
มันต้อง คัน คันสิจับกินอีหลีต้องมาตอนแลงแลงครับตอนค่ำหัวค่ำ
ตอน ตอน ตอนค่ำ
แม่นครับ มันออกมานั่งเต็มอยู่ที่เต็มเลยครับ
อ๋อบัดนี้
มานั่งท่าเลยแหล้วครับ
มานั่งหา แต่ว่าบัดเฮาหามื้อนี้สิได้บ่นี่กะว่า
ได้อยู่ครับ
ต้องต้องได้แล้วล่ะเนาะ
ยามคืนของเต็มอยู่
กบยักษ์นะครับโอ้ย โอ้ท่านได้เบิ่งอยู่นะครับ กบยักษ์เด้อครับเด้อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หยุดหยุด บุย ซ้ำเด็กน้อยนะครับตัวนี้
เกือบกิโล
โอ้ย
ใหญ่
ใหญ่แห้งนะครับใหญ่แห้ง
เอ้ย
นี่ครับได้อีกแล้ว นี่ ตัวผู้ด้วยครับเด้อเพิ่นว่า
ตัวผู้มันจะ
ตัวเมียแล้วก็ตัวผู้
มันจะเล็กกว่า
ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้เพิ่นว่า
ตัวผู้มันจะกองเสียง
นี่นะ กองเสียงนะครับเด้อ อายเพิ่นว่า แบบแต่ว่านี่คือ
ถือว่าอ้วนอยู่
แรงอาหารเนาะครับเนาะ
บ่ได้ให้อาหารพ่อเม็ดตอนนี้
ครับ
<laughs> ปล่อยเลย
แบบปล่อยนะครับเลี้ยง
มีปูมีปลากิน มีกุ้ง
เพิ่น เพิ่นอ้วนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัวใหญ่อยู่
นี่ไง นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับกบเพิ่นลี่อยู่นี่ครับ ลี่อยู่นี่นะครับเด้อนี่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  เดี๋ยวผมสิเปิดออกให้เบิ่ง นี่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  กบเด้อครับเด้อ
แดดไม่ค่อย
ผมสิกล้าจับเพิ่นบ่นี่
แดดไม่ค่อยเห็น
นี่นะครับเด้อ ผมสิลองจับเบิ่งนะครับ ผมจับเพิ่นได้บ่ อุ้ยไปแล้ว นี่ครับ สิจับได้บ่นี่ เฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองจับเพิ่นเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้เพิ่นเลี้ยงไว้กินนะครับของ น้องคิวนะครับพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ให้นะครับอันนี้ สั่งแรงอาหารนะครับสั่งแรงอาหารของแท้ด้วยครับเด้อนี่ กบเพิ่นนะครับ โอ้ยไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ กบผม ในที่สุด สิได้จับบอนะครับ อุ้ย โอ้ได้แล้ว ได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ ได้แล้วเด้อครับเด้อ นี่ ได้แล้วนะครับ กบนี่น้องคิวเป็นหา นะครับโอ้ยผลทั้งผลพักก็ได้ครับนี่ ดงเดงดงเดงเลยนะครับ โอ้ นี่ครับผลงาน ซ้ำสิกินบ่ยากแม่นบ่น้องคิว
บ่ยากเด้อครับ
บ่ยากเลยครับนี่น้อง ซ้ำสิกินนะครับพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ที่ว่าสิหาหรือบ่หาเท่านั้นครับ
<laughs> ซ้ำสิกินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ข้อดีนะครับ ในการ หลายๆคนหากินหาอยากนะครับ ต้องหา ไปหาในทงในทานะครับ แต่ว่าอันนี้เขา
ไปทางใด
เขาเฮ็ดระบบนิเวศไว้นะครับ แล้วก็เพิ่นกะ เพิ่นก็ได้มากินนะครับ แบบบ่ต้องหา
ง่ายกว่านี้
นี่นี่นี่ครับในเมื่อเจ้านี่ เออ
โอ้ย นั่น
คันยามมื้อแลงหาง่ายกว่านี้
ขันย่างมาแรงหาง่ายกว่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นั่งนั่งท่า โคโมเคเม
โอ้ ซ้ำซ้ำสิกินนะครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ยากนะครับ เพราะว่าเพิ่น แปลงหมองนี้นี่คือเพิ่นเฮ็ดแปลงไว้ ไว้ถ้าสร้างแหล่งอาหารธรรมชาตินะครับบ่ได้ให้อาหารนะครับ กุ้งหอยปูปลาอยู่นี่คือบ่ได้ให้อาหารเลยนะครับ คือ เป็นระบบแบบธรรมชาตินะครับ นี่น้องคิวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฝีมือน้องคิวครับนี่ โอ้โอ้ยซ้ำสิกินนี่มันพ่อเลยเด้อน้องคิว นะครับ พ่อแล้ว หลังจากที่พาได้ปลามาแล้วนะครับ นี่คือเมนเมนูมื้อนี้มีหยังนะครับกุ๊ก
ตีย่างปลาดุกครับ
ครับ
ทอดตะเพียนน้อย
เออ
แล้วก็ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก โอ้มื้อนี้จัดหลายเมนู จัดหลาย
กบนี่คันเฮ็ดเป็นก็สิเฮ็ดให้อยู่นะครับ เฮ็ดเป็นอยู่ กบมาก็เฮ็ดบ่เป็นคือเก่าครับ
<laughs> เออ
คนก็กินเนาะครับ
เออจริงจริงจริงต้องเป็นหน้าที่ของอ้ายแน่นอน ต้องเป็นหน้าที่ของอ้ายนะครับเพจเพจเพจกบนะครับผมพี่น้องครับ แต่ว่า เมื่อนี้ <coughs> เพิ่น โชว์ฝีมือเองนะครับน้องทราย โชว์ฝีมือเองนะครับ เมนูปลานะครับ ปลานะครับทาทาซิมน้ำเพลินนะครับมื้อนี้ทาซิม กำลังเตรียมอาหารอยู่ หลอดบ่น้อมื้อนี้เนาะ
โอ้ รอดอยู่ครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพ่อบักฮงเตี้ยเด้อครับเด้อ บักฮงเตี้ย โอ้โหเตี้ยจริงๆนะครับเตี้ยอีหลีนะ
บ่แม่นเตี้ย
เฮ็ดพอ
มันบ่แม่นว่ามันเตี้ยโดยตรง
บ่ได้เตี้ยแต่กำเนิด อืมเฮ็ดให้มันเตี้ยนะครับเด้อว่าเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดมันจั่งเตี้ยน้อ
ก็ทำสาว
ทำสาว
ทำสาวก็คือตัด
คือคือ คือต้นบักหุ่งใหญ่ขึ้นมาแล้ว
อา
บัดเราเฮ็ดจั่งใดต่อครับ
เราก็เวลามันสูงเราก็มาตัด ตัดให้มันลงให้มันแตกใหม่
อ๋อตัดลง
ตัดให้เฉียงๆนิด
ตัดเฉียง
ประมาณศอกหนึ่งความสูง
ครับความสูงจากพื้นศอกหนึ่ง
ประมาณ ครับประมาณนี้
ตัด ตัดอ่าเฉียงสี่สิบห้าองศานี่บ่ครับ
ครับผม
ตัดเฉียงสี่สิบห้าองศาเด้อครับ
เพื่อเพื่อน้ำมันสิบ่ขังนาเวลาเกิดฝนตก
อ๋อ บัดเราเราได้เอาถุงคลุมคลุมปากเพิ่นไว้บ่
บ่บ่บ่อ้ายบ่คุมเดะตัวนี้
อืมบัดนี้เพิ่นแตกมาหลายง่าเราแก้ไขจั่งใด
นี่มันแตกมาแค่นี้ เหลือง่าน้อย
อ๋อแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แตกออกมาหลายง่า
บ่ นี่เอามา
อ๋อ
มันมี มันมีสองอันแต่ตัวนี้มันน้อย
ครับต้นนี้เพิ่นเอา
คัน คันมันหลายง่าเรา เราตัดออกใหม่ เราตัดเอาแต่ง่าที่ใช้ก็ได้
เลือก เลือกง่าที่สมบูรณ์ไว้
แม่นแม่นครับ
นะครับเพื่อสิบ่ได้เป็นภาระของต้นเนาะ
หน่วยก็ใหญ่ ใหญ่ส่ำเก่าเดะว่ะเผลอๆมันใหญ่
อ๋อ
มันใหญ่กว่าเก่าหรืออ้ายก็บ่แน่ใจนี่
ครับ อ๋ออันต้นเดิมดั้งเดิมเพิ่นเคยมีหน่วยแล้วบ่ครับอ้าย
มีมี
มีแล้ว
มันสูงพี่ท่วมหัวแล้วมั้ง
อ๋อบัดเราก็เลยมาทำสาว
ก็เลย ทำสาว
นะครับนี่เพิ่นได้บักหุ่งเตี้ย
มันก็สิบ่รู้ลมไง มัน มันต่ำ
ครับ
มันสิดูแลง่าย
ตัวนี้มาสวนสวนนี้เป็นสวนเพิ่นนะครับเด้อสวนเพิ่นปลูกหลายอย่างครับเพิ่นปลูกบักทุเรียนนะครับแล้วก็
อืมมันสิลง
อ่าผลไม้กินได้นะครับบักส้มโอ
<laughs> กำลังลงใหม่
นะครับบักส้มโอบักส้มบัก
บ่ทันได้สิยงยาอยู่น้องรุดเอ้ย
บัก เอ่อเงาะนะครับหลากหลายนะครับอันนี้คือหลากหลายนะครับของคนเริ่ม
ของเล่นใหม่อ้ายคือต้นผักสาบ
ต้นผักสาบเด้อ
ผักอีนูน <laughs> แถวบ้านเราบ่ทันปลูก
ผักอีโน่นเนาะ นั่นนะครับเดี๋ยวยังยังไปเบิ่งก่อน
<laughs> อ้ายก็เพิ่งปลูกมันกำลังแตกคือกัน
ผัก นี่
เขาก็ว่า เฮ้อ เพิ่นน่ะ
เออเพิ่นว่านี่คลองไส้ไก่เพิ่นกำลังขุดเด้อครับคลองไส้ไก่
บ่กักน้ำมัน เพราะมันสูง
พอมันสุ่มพอต้นไม้มันงามเพิ่นว่า
มันก็ มันก็สูงขึ้นปุ๊บเลยดอก
อ๋อคันขุดคลองนี่ขุดสุ
นี่เอาน้ำขังไว้นะ
ครับโอ้นี่นะครับ
นี่ส้มโอนี่เหลืองๆเขียวแล้วเนี่ย
นี่เพิ่นว่า
แค่ แค่อาทิตย์กว่าเขียวแล้วนี่ ขังน้ำไว้
ขังน้ำไว้จักหน่อยก็เอาปลามาปล่อย
เอ้ย มันคลองน้อยไปหน่อยมันก็ขยาย
ครับนี่
อันนี้อ้ายไปเบิ่งใน YouTube
ครับ
คือน้องรู้ถ่ายล่ะไปเบิ่ง YouTube เขามา
ครับ
แถวบ้านมันบ่มีก็เลยเอามาปลูก ของปู่ของย่ามันมีอยู่หั้นมันสูญพันธุ์ไปหมด
นี่ ครับผักอีนูน
อีนูน
ครับนี่
ผักสาบบ้านเรานี่ล่ะ
ผักสาบ นี่กำลังเป็น
แต่ว่าแต่ว่า มันสิออกดอกเลยเด้น้องรุดเพิ่งเพิ่งปลูกนี่
โอ้ ครับรสชาติเป็นจั่งใดน้อผักอันนี้เนาะครับ
โอ้ยอ้ายก็ได้ยินแต่เขาว่าคือแต่น้อยน้อยนี่ว่ามันอ้ายว่ามันเริ่มเป็นดอกเดะนี่ มัน มันมันแค่บ่กี่เดือน
อ๋อ
มัน มัน มันคือออกในมือมันน่ะ
ครับ
มันก็สิ มันออกแนวนี้แหละเนาะ มัน นี่นี่มันเป็นเม็ดเดะ
นี่ครับ
แต่ก่อนบ่มีเดะ
ครับเริ่มเริ่มแทงดอกเพิ่นว่านะครับเริ่มแทงดอกแทงหน่วยนะครับต้องเบิ่งรอเบิ่งนะครับเพราะว่าอันนี้ผมบ่ทันได้ชิมเบิ่งนะครับว่ารสชาติเป็นจั่งใด
ก็เพิ่งปลูกนี่ล่ะ สองสามเดือนนี่มั้ง นี่ต้นนี่มันนี่มันมันแห้งมาเนี่ยแสดงว่ามันเป็นดอกอ้ายก็อ้ายก็เพิ่งรู้นี่ล่ะ
อ๋อ ครับ รอเบิ่งเนาะครับเนาะ
ได้ยินเขาว่ามันหายากก็เลยไปหามาปลูก
อ๋อแต่ว่าได้ซิมเบิ่งหรือยังครับรสชาติมัน
ไอ้ยอดยอดมันเอาไป ซิมแล้ว
ครับรสชาติเป็นจั่งใดน้อ
เอาไปซียอดเด็ดให้มันแตกนี่
ครับ
มันก็แซ่บอยู่เดะล่ะ
อ๋อ
มื้อนั้นเอาไปตัดขมไอ้นั่น
ครับ
ต้มอ่อมหนู แฟนมันใส่ เอาสะเดาแช่โดนโพดมัน
ครับ
มันมันขมไปหน่อย
อืม
อ่ะมันขมแหละมันขมเลยเอาผักสาบไปใส่มันขมกว่าเก่ามันก็น่าเลยวะ
ครับ
พอเอาไปใส่ ผักสะเดาหาย
โอ้รสชาติขมหายไปเลย
รสสะเดาหายไปเลยบัดนี้ขมหน่อยลงเออมันก็แปลกเดะ
อ๋อ ครับ ครับ
เขาก็ว่าผักสาบมันขมแต่ว่ามันมันก็ไปตัดสะเดาเดะล่ะ
อ๋อขมตัดขม ครับ
เผ็ดเผ็ดแต่เผ็ดเนาะ
เออ
น้ำหยอกน้ำบงคือเขาว่านี่ว่า
ข้าวน้ำหยอน้ำบงนะครับผมพี่น้องครับ
แต่ว่าแต่แต่ว่า ความขมสะเดามันหายจริงๆเด้น้องรุด
ครับต้องได้ลองต้องได้ลอง
ต้องรอมื้อนี้กำลังแตกเนี่ยเพิ่งปลูกเนี่ย
ครับ ต้องได้ลองนะครับเดี๋ยวไม่มันหลายๆนะครับผมสิมาเอาน้ำเพิ่นไปลองนะครับไปลองชิมเบิ่ง
นี่เด้อ้ายพ่อนี่กำลังแตก
ครับ
นี่ นั่นน่ะยอดใหม่นะ
เอาครับน้องคิวครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้น้องคิวฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ วัยรุ่นคือน้องคิวนี่ มาเฮ็ดเกษตรแม่นเฮ็ดเกษตรเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอา
คัน คันวัยคือผมนี่ หนึ่งมันก็ คันใจบ่มักนี่ก็น่าสิอยู่ยากแล้วครับ
ครับ
ส่วนหลายเฮ็ดแนวนี้ต้องใจมักนำนะครับ ครับอย่างคือผมมาเฮ็ด
อืม
ผมก็ บ่ได้ถึงว่ามักเลยนะครับ แรกแรกมา ที่ว่าสิมาอยู่นำพ่อมาช่วยพ่อก็ มัก เจ้าของก็มักอยู่แล้วล่ะ แต่แบบบ่ได้หลายปานนี้
ครับ
พอมาเฮ็ดปึ๊บมันก็มีแนวที่แบบเจ้าของมักแรงก็เฮ็ดไปเรื่อยล่ะครับ
อืมตอนแรกๆต้องต้องมีใจมาก่อนวัยรุ่นเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าจั่งซั้นมัน จั่งใดล่ะ เพราะว่า วัยรุ่นสมัยนี้เนาะครับโซเชียล
ครับ
โทรศัพท์อิหยังแหน่ มัน มันสิไปทางอื่นมากกว่าผมว่า
ครับ
คันมาเฮ็ดแนวนี้เลยมัน มันสิยากครับ
อ๋อมันสิยากเนาะควรจะเริ่มต้นแบบใดดี
เริ่มจากแรงเจ้าของแหล้วครับ
เริ่มต้นจากแห้งเจ้าของ
คือคือผมมาเฮ็ดแรกแรกก็ โอ้ เฮ็ดได้บ่หลาย บ่สู้ บ่สู้พ่อ บ่ได้ฮอดขี้เล็บแหล้วครับ
ครับ
ก็เฮ็ดส่ำที่เจ้าของไหวก่อน
อืม
เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยล่ะครับ
ครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวเจ้าของมันก็แข็งขึ้นเองล่ะครับ
ครับ อันนี้คือ อ่าความคิดนะครับของน้องคิวนะครับแนวทางของน้องคิวที่เพิ่นมาสานฝันสานต่อของพ่อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกประมาณจักปีคิดว่าจะประสบความสำเร็จ
โอ้
ในใจเจ้าของคิดว่า
คันในใจเจ้าของบ่ครับ ขอจักสองปีสามปีล่ะ
อีกอีกประมาณอีกสามปีเนาะ
แม่นครับ
อีกสามปีกัน
อาจสิบ่ฮอดก็ได้ครับ
อาจจะบ่ถึงเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือถึงว่า
แม่น
เฮาเริ่มได้เก็บผลผลิตแล้วเด้ นะครับยังยังมื้อนี้ก็กบเฮาก็ได้หาของเจ้าของแบบบ่ได้ซื้อ
คันพวกแนวกินก็ได้ มันได้แล้วล่ะครับ
ครับ
แต่ว่าคันสิให้ถึงขั้นขายเลยมันก็อาจสิยัง ยัง ยังบ่ฮอดปานนั้น
ครับก็รอเบิ่งก่อน
แม่นครับ
รอเบิ่งก่อนนะครับว่าจะขายแนวใด
แล้วก็ จักหน่อยก็ผลไม้ล่ะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วครับ ได้กินมัน
ได้กินเนาะใช้เวลาอีก สองสาม ปี
แม่นครับ
นะครับเราก็ค่อยติดตามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาคันผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามอ่าผู้บ่าวเฮ็ดเกษตรนะ อ่า พิกัดบ้านเฮาอยู่ไสก็
บ้านปะข่อครับ
บ้านวะคอ
มันสิอยู่ระหว่างบ้านหัวเลากับบ้านปะข่อล่ะครับ
ตำบล ครับอ่าบ้านปะคออ่าสรุปคือบ้านปะคอเนาะพิกัดเนาะอ่าตำบล
แม่นครับ
ตำบลโพ
ตำบลโพธิ์ครับ อำเภอโนนคูณ
อำเภอ ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับ
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็บ่น่าเชื่อนะครับว่าเพิ่นสิมามีความสนใจในการเฮ็ดเกษตรนะครับต่อจาก อ่าสานฝันนะครับต่อจากพ่อของเพิ่นนะครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าจะมาเป็นแห่งหนึ่งนะครับที่ที่ซอยพ่อในเรื่องการเกษตรตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่นเริ่มประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับงัวเพิ่นก็ออกแม่แพร่ลูกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เปิดแบ่งนะครับยังเก็บยังยังเก็บผลผลิตเพิ่นอยู่นะครับก็รออีก สองสาม ปีนะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเล่นกับน้องเคียวอีกเทื่อนึงนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณน้องเคียวเคียวครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ